ดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องไอยดาเงี้ยวเงี้ยววันนี้นะคะ นี่เรามาต่างสถานที่ต่างจังหวัดอีกแล้วแต่ยาดามาคนเดียวจนเบื่อแล้วยาจะจัดตั้งแก๊งใหม่ของยาเองยาไปคนเดียวแล้วมันเหงาก็เลยจะชวนเพื่อนใช่ปะเพื่อนที่สนิทกันอะมาออกคลิปด้วยกัน แต่ว่ายาต้องวัดความสามารถก่อนว่าเขาเนี่ยจะสามารถเข้าแก๊งได้หรือเปล่าเพราะว่ายาเป็นคนลุยลุยแดดลุยฝนลุยน้ำลุยโคลนไปหมดทุกอย่างพวกเขาต้องทำให้ได้ แต่ก่อนอื่นยาขอเปิดตัวก่อนนะคะ ว่าเป็นใครบ้าง
โวยวาย
ไอยาดา ไม่เก่งแต่ขยันเก่งค่ะ
บุคคลเหล่านี้คือคัดมาจากความสนิทก่อนนะคะ แต่ค่อยมาดูความสามารถที่หลัง <laughs> ก่อนที่จะเริ่มด่านหนึ่งนะยะจัดไว้มี4ด่าน
ด่านที่ 1 ปีนป่าย ผู้เล่นจะต้องถูกจับเวลา ใครที่ใช้เวลาในการปีนน้อยกว่ายะดาที่สุดผ่านด่านไปเลย
มาด่านแรกปีนป่ายนะคะ นี่ปีนขึ้นไปเลย มาดูกันว่ายาจะใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปเริ่มตรงนู้นนะทุกคน โอเคค่ะทุกคนยาจะเริ่มจากตรงนี้นะ นี่ แต่เดี๋ยวค่อยจับเวลา แต่จะปีนขึ้นไปยังไง
ขายิ่งสั้นๆอยู่
แรงนะ โอ้ยสั้นจริง ขึ้นมาแล้วจ้า
เก่งมาก
เริ่มแล้วนะ
เอาเลยเริ่ม ไปเลย เอาไปเลย ไวอุ๊ยไวเกินไปเปล่า
เอาไว้ทางไหนอะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้
สู้ๆเร็วๆขึ้นไป เหมือนเขาจะติดอยู่ข้างบนนะคะ น่าจะเป็นเพราะน้ำหนักกันมาก เพราะช่วงนี้กินของหวานบ่อยก็อย่างเงี้ยแหละ กินอยู่นั่นแหละ กินแล้วก็นอน
หยุดเวลาได้เลย
กาบินเลย
ได้เวลาเท่าไหร่ โอเค รอดูคนต่อไป ไอ้หมาหมา
หนึ่ง สอง สามเริ่ม โอ้ยไวเกิน
ตายแล้วทางมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ทำไมเร็วจัง
โอ้ยหนูเป็นคนที่แบบปีนต้นมังคุดบ่อยพี่อะ
ถึงแล้ว
ไปนะ
พี่โดน
เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แต่ไม่ต้องสู้มากนะพี่โทน
พี่โดนช้า
โทนช้า
พี่โทนขี้ชอบไหม
ชมพู
จะรอดูของไมมินนะ
อันนี้ออมมือให้หนูใช่ไหมพี่โทน
เร็วแล้วถึงแล้ว
อยู่เวล ยังไม่ถึงดีนะพี่กุ้งกิ้ง
ถึงแล้วเย้
เย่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 
มารอดูคนสุดท้ายค่ะตัวจี๊ด
เดี๋ยวมารอดู
กะชนะเลยมั้งน่ะ
โทษนะพอดีขายาว
เก
เหมือนแบิบลูกธิดาวานอนอ่ะ
น
ไม่แต่อยู่แต่บ้านหนูพาไปขึ้นมะพร้าวเลยนะ
ถึงแล้ว
พอดีขายาวอะนะ
โอ้ยก่อนที่จะไปด่าน2ขอประกาศเวลาก่อนย่าทำเวลาไปได้ตั้ง1นาที1นาที18วิอ่ะแต่ว่าทุกคนต้องทำเวลาให้ได้น้อยกว่ายะทุกคนถึงจะผ่านแล้วก็ไปด่าน2ต่อมีคนหนึ่งทำคะแนนไปได้เท่าไหร่45 วิ
45 วิก็ยังน้อยกว่าอยู่นะ
ซึ่งคนนี้ก็คือ โทนี่
เก่งมากพี่โทนเก่งมาก
แล้วก็อีก2คนอย่างที่เราเห็นเขาปีนไวมากทุกคนอันนี้แม่ลิงลูกลิงอะไรเป็นแม่ลิงคนไหนเป็น
ไม่ นี่ก็คือฝึกปีนต้นมังคุดใช่ไหมของมอม่อคือฝึกปีนบ้านขโมยเงินแม่
ใช อ๋อ
บอกเขาทำไมเหมือนกัน ลาก จะบอกว่า2คนนี้ทำเวลาไปได้เท่าไหร่รู้ปะ29 วินาที
ชาติที่แล้วเราเกิดเป็นลิงกันไม่มอมอ
เร็วมากอะเร็วแบบเร็วมากถือว่า
รีบจับมือมิดแรง
ผ่านไปแล้วภารกิจหนึ่งใช้กำลังต่อไปไม่ใช้กำลังแล้วใช้แบบความกล้า
ไม่ ความกล้าไม่มี
มีค่ะ
เลย
ด่านที่ 2 สไลเดอร์รู้ใจ ผู้เล่นต้องจับฉลาก1คำถาม 3คำตอบ ใครตอบคำถามครบ 3 ข้อก่อนสไลเดอร์ถึงพื้น หรือตอบโดนใจมากที่สุดผ่านด่านไปเลย
เดี๋ยวยะจะลงไปรอข้างล่างนะแล้วก็รอฟังทุกคนตอบโอเคทุกคนงั้นไปเริ่มด่าน2กันเลยดีปะ
อันนี้ร่วมแข่งได้ปะ
ร่วมได้ไหมอันนี้ที่ยะไม่ได้สไลด์ลงมาเพราะว่ายะจะทดสอบความกล้าของทุกคน เพราะยะเคยเล่นมาแล้วไงยะก็เลยจะรอดูอยู่ข้างล่างนะคะ
3ประเทศที่ญดาชอบ
นอน
ขอ3คำที่เป็นญดาเริ่มอุ้ยไม่มาหมด
วันนี้จริงๆยะอยากให้ฝนตกนะดูดิ แต่ว่าฝนไม่ตกสิ
แค่นี้ก็เลอะแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้พูดอะไรวะ
เป็นไงบ้างคะ
ลืมไปเลยว่าตอบเอา อะไรวะ
โคนติดปากเหรอ
ไปรอชมพูคนสุดท้าย หน้าตาคล้ายๆกันเลย คนนี้กับคนนั้นอะ คนนี้กับคนนั้น <laughs> ฮะ
เมื่อกี้พี่มามอได้ record ปะ
<laughs>
งั้นพี่มามอขึ้นมา แล้วทำไมไม่ record ให้ถามจริง
ต้องกลับไปใหม่
กินโคนนะ มันกินโคนสองรอบเฮ้ยไม่เป็นไรจะได้ตอบคำถามใหม่
เออ
3นิสัยแปลกของญดา
เฮ้ยได้ยินคำถามด้วยปะ ตอบยัง
ตอบแล้วหนูบอกว่ากลัวไก่กับชอบสีม่วงแล้วหนูก็ลืมแล้วว่า
โอ๊ยมันไม่แปลกเนาะ อันนั้นมันไม่แปลก แล้วคนนี้ต้องกลับขึ้นไปใหม่
3คำพูดติดปากของญดา
โอ้โห อะไรวะ อะไร
โอเคนะครับ
อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งขอคิดก่อน หยอกหยอกไปเลยนะเพียงคนละ
ขึ้นใหม่ๆบอกว่าอย่าเพิ่งกล้องมันฮีท
มันจะเป็นอะไรนักหนากล้องเนี่ยพี่เธออะไร
ก็จริงๆตะโกนดังๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใช่
เอ้ยพี่มามอสนุกเลย เล่นคุ้มอยู่คนเดียว
มันฮีท
โอ้ย
มาเลย
สามคำพูดติดปากของญาดา
กล้องฮีท หุ้ย
มันยังไม่เลิกหีเรามันจะร้องไห้แล้วเหรอ
ดูสภาพแต่ละคนนะคะพร้อมไปด่านต่อไปยัง
ไม่พร้อมอ่ะไม่ไปแล้ว
ให้ทุกคนไปล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปด่าน 3ละ
เย็นเย็นเย็น
นี่ทุกคนระหว่างรอไอ้เด็กๆมาเราก็อยู่ที่ต้นตะขบทุกคนรู้จักปะเนี่ยลูกมันจะเป็นแบบเนี้ย หวานมาก
ด่านที่ 3 ส่งลูกพี่ให้ถึงฝั่งผู้เล่นจะต้องส่งญดาไปให้ถึงฝั่งโดยที่ญดาห้ามตกน้ำใครพาญดาไปถึงฝั่งโดยที่ไม่ตกน้ำผ่านไปเลยจ้า
ด่านที่สองก็คือส่งลูกพี่ให้ถึงฝั่ง
ลูกพี่ทำไมลูกพี่ไม่ดันเอง ทำไมลูกพี่ต้องให้ไปส่ง
ไปงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาแผนของมอมอคืออะไร โอเค แล้วก็ดึงนะมอก็ดึงแล้วมันก็จะไปข้างหน้า อุ้ย วิธีใหม่ น้ำจะไปอย่างนี้ค่ะ ในที่สุดข้าพเจ้าก็ถึงแล้ว แค่นี้เองถือว่าผ่านไหมแต่ตอนนี้ยะว่าไม่ผ่านนะเพราะยะเดินมาเองยะไม่ได้นั่งใช่ปะยะคิดว่ายะต้องนั่งเอาใหม่เลย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวคุณผู้หญิงนั่งนะครับเดี๋ยวผมเป็นคนลากจูงไปเอง
โอเคได้
เชือก เออหนึ่งสอง
ไป
โอ้ยอีกนิดนึงครับคุณผู้หญิงครับ
โอเคเมื่อกี้พี่โทนผ่านแล้ว
ครับ ครับ
กลยุทธ์ของเราคืออะไรคะ ใช่ตรงกลางไปเลยค่ะ
โอ้ my god อุ้ยทีมนี้เข้าไปได้ดีว่ะ
โอ้ดีอยู่แล้วแหม
โอ้ย
โอ้ยเราไม่ได้ดูอะไร ความใหญ่
เร็ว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 ไปแล้ว
ยอม
เฮ้ยนี่ถึงฝั่งเลยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
ดีเลิศ
ไม่เห็นจะยากเลย มันไม่ไปไหนเลย
แหมแหมแหม
เขาไม่ได้ให้เราใช้แรงอย่างเดียวเขาให้เราใช้หัวสมองด้วย
สมองด้วย แล้วก็คือแบบหนึ่งคนมันต้องใช้แรงเยอะไงแต่เราสองคนเพื่อนตายไง
เราเป็นผู้หญิง
ใช
เราเป็นผู้หญิงไง
่
ครับครับ
ต่อไปด่านสุดท้าย แบบว่ามัดรวมหลายๆอย่างรวมกันไว้มา ดูว่าทุกคนจะรอดหรือเปล่านะ
ด่านที่ 4 จับให้แน่นทรงตัวให้อยู่ ผู้เล่นจะต้องจับเวลาในการปีนจากจุดเริ่มต้นถึงเส้นชัย ใครใช้เวลาได้ใกล้เคียงยะมากที่สุดผ่านด่านไปเลย
มาด่านที่ 4 ด่านสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วคร
เย
สุดท้าย
ับ
้
<laughs> ด่านนี้นะทุกคนคือจะวัดความว่องไวความทะมัดทะแมงของตัวเองไปเริ่ม
เย่
เอาแล้วนะ
เอาเลย
2
ทำไมทำอย่างนั้น
นี่ค่ะทุกคน
น่าเสียเวลาตรงตกน้ำไปประมาณ1 นาที
เก็บโบกอีก
แล้วทุกคนมาตรงนี้เร็วมาตรงนี้เร็ว
แสดงว่าเราต้องยืนตรงนั้นประมาณ3 รอบเราถึงจะได้เท่าพี่อะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว หาเวลาเอาเองนะจ๊ะ
อ่า
โอ้ย เดี๋ยวพองละ 3 นาที
เย้ ยังไม่ถึง
ก็คือ
เก่งมาก
ใช่
อันนี้คือคำนวณไว้แล้วในหัวสมอง
ทูคิดว่าพี่ยะ1 นาที 50
แล้วพี่จะทำกี่นาที
ใช่ 1 นาที 49
โอเค
พูดไปก่อนแต่เราจะทำให้เต็มที่
จบนาทีนะ โอเค ไป
ไป
3 2 1เอาเลย
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยรอดว่ะ
โอ้ยแต่พี่ยะลีลาตรงนี้
ใช่พี่ลีลาอยู่ตรงนั้นพักหนึ่ง ถ้าพูดต้องกล่าวเวลาดีๆ
ไม่หนูนั่งแป๊บนึงก่อน
อุ้ยป่านนี้ยะลงไปถึงแล้วมั้ง อันนี้คือเดินชมสวนหรือว่าอะไรอ่ะ
ช้าไปเปล่านะ
เธอมองว่ายาเดินไวนะตรงนั้นน่ะ น่านา น่านา
นี่หนูยังไม่ถึงเส้นชัยเลยนะหนูมาหลบแดดเฉยๆแป๊บนึง
อ่า
แล้วเดี๋ยวเดินกลับไปใหม่ใช่ไหมแล้วค่อยมาใหม่
อ่ะ ไป จะนั่งรอฉันเจ็บ
มาคิดว่ายาน่าจะทำเวลาได้ประมาณ2 นาที 20 วิ
จะเริ่มยัง
ออกตัวดีมาก
จริงออกตัวสวยอะ
เขา cover มาเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่นะ
อากาศดีดี
โหพี่มอมอนั่งแล้วก็ถึงเลยอ่ะ <laughs> เกินไป
ขามันยาว
ใกล้เคียงไหมพี่ยาแอบ
ไม่บอกไม่บอก
โอ้ยหนูเต้นช่วย
เวอร์
เขาเล่นมาทุกอย่างแล้ว
9 นาทีแล้วเนี่ยในเนี้ย
15 16 17 18 19 20
เหลืออะไรให้เธอเล่นแล้ว
ทำไมสวยกันทุกคนเลยวะ
เล่นตามเล่นตามมุกตาม
อุ้ยยุงอยู่ข้างในอ่ะ ตัวใหญ่เอาไปแล้ว
อุ้ยทำไมไม่บอกจะได้ตบให้
อ่ะแล้วหนูจะเองทำไมอ่ะก็บอกว่าไปแล้ว
เขาไปไหนตอนไหนแล้วไม่สนใจเพื่อนเลย
ที่แล้วนะครับเราเดินเล่นรอสักหน่อย เพราะว่ารู้คิดว่าเดี๋ยวดาวน่าจะทำได้ประมาณ2 นาทีกว่า
พ่อเป็นคนที่ไหน
คนนคร
แม่
คนสุราษฎร์
โอ้โห เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่ง
จริงลูกครึ่งใต้
ลูกครึ่งใต้ชัวร์100%
งานด่านสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว
เป็นเรื่องของเรา
แล้วมาดูว่าบททดสอบพวกคุณจะได้เข้าแก๊งเราไหมแล้วช่วยคิด
ทำขนาดนี้เราไม่ให้เข้าแก๊งมีปาระเบิดใส่บ้าน
เราบ้านเดียวกัน
สรุประเบิดทั้งบ้าน
โอเคปะ โอเคตอนนี้เราอาบน้ำแต่งตัวล้างโคลน
แปลงร่าง
แปลงร่างนะคะเดี๋ยวยะจะมาประกาศคะแนนด่านสุดท้ายก็คือเวลาที่ยะทำไปอ่ะก็คือเท่าไหร่คะ
2 นาที 23 วินาที
ก็ไม่เกินที่คาดหมายไง
คนที่ได้ใกล้เคียงพี่ยามากที่สุดทำเวลาไปได้3 นาที 3 วินาที คนนั้นก็คือ พี่โทน
เขามั่นใจด้วย
แต่หัวทำเวลาไปได้3 นาที 5 วินาที
อุ้ยใกล้เคียงกันอ้าว
ส่วนพี่มอมอทำไปได้3 นาที 32 วินาที
มันแต่เต้นไงเต้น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 
เอาเป็นว่าด่านสุดท้ายพี่โทนใกล้เคียงสุดละกันอย่างที่ยะตั้งใจไว้ วันนี้เป็นไงกันบ้างยะจะไล่ตั้งแต่ด่านหนึ่งเลยนะ ทุกคนปีนเร็วมากยะไม่คิดว่าแบบเวลาจะเร็วขนาดนั้นยะก็ค่อยๆคิดว่าทุกคนจะปีนไม่เร็วไงแต่พอมาโห จรวดอะ <laughs> พอมาถึงด่านสองใช่ปะด่านสองสไลด์ลงอะยะรู้สึกว่าไม่มีใครตอบครบเลยสักคนเดียว แต่ว่าไม่เป็นไรยะเห็นทุกคนแบบฝ่าฟันความแบบหวาดกลัวของตัวเองยะก็เลยคิดว่าโอเคให้ทุกคนผ่านหมดเลยละกันด่านนี้
เย้
เลยด่านสามใช่ปะด่านนี้คือแบบว่ายะแบบจะดู balance แล้วก็ความแข็งแรงใช่ปะล่ะแล้วก็วางแผนแต่ว่าทุกคนแบบตั้งใจมากอะแล้วก็วางแผนกันดีแล้วก็แบบใช้กำลังดีมากยะก็ไม่ได้คาดหวังอะไรให้ทุกคนผ่านก็ได้ถึงจะใช้เวลานาน แล้วก็ด่านสุดท้าย เอาเป็นว่าผ่านด่านทุกด่านที่ทำกิจกรรมสนุกสนาน แต่ว่าแต่ จะให้ผ่านเข้าแก๊งนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวอุ้ยเดือนที่ผ่านมา
อ่ะ
อ๋อมันไม่ได้สร้างมิตรภาพเลยด้วยกันเลยอ่ะ
เข้าแก๊งแต่ไม่เต็มตัว
อ้าว
ไหนไหนเอาเสื้อ
ก็คือแค่ครึ่งเดียว
อ่ะมอบให้แต่ละคนตะดึงตะดึง
ขอบคุณค่ะ
ใส่ตะดึงนี่นะคะคือเสื้อ เสื้อชาวแก๊งชุดแก๊งเฉยๆแต่ยังไม่ครบนะ คุณต้องผ่านด่านไปอีกต้องไปออกคลิปต้องไปผจญภัยกับยาอีก
ก็คือขนาดแค่นี้ได้แค่เสื้อ
ได้แค่เสื้อก่อนมันต้องมีนี่ iiiyadaaa เรามีแก๊งแล้วใช่ปะเรายังไม่มีชื่อแก๊งเลยยาว่าแก๊งเรามันมีทั้งคนอ๋อง อ๋องสองคน
อ๋อ
อ๋องอ๋องทุกคน แก๊งเรามันอ๋องอ๋องใช่ปะเอาอันนี้ดีกว่ากองแก๊งดีปะเพราะว่ามันแบบว่ามันดูอองแองอะนึกออกปะ กองแก๊งปะ
กองแก๊งกองแก๊ง
มาไหนๆก็จะเข้ากองแก๊งแล้ว เราจะเลี้ยงต้อนรับ
รอนานนี้รอนาน
สามคนนี้ เอาอาหารมาเลย นี่เป็นไงไข่เจียว
กลิ่นหอมมาก
ต้อนรับเข้าแก๊งไข่เจียวยังไงยะก็ฝากเพื่อนๆยะด้วยนะคะ เราก็จะไปผจญภัยกันอีกหลาย ๆ คลิปเลยค่ะแล้วก็ขาดไปไม่ได้นะ สถานที่ที่เนี่ย Get Going Community Farm นะคะ ตั้งอยู่ที่บางกระเจ้าจังหวัดสมุทรปราการ แต่อย่าลืมนะ เขาเปิดวันอาทิตย์ถึงวันพุธเวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็น
พุธถึงอาทิตย์
เอาใหม่หนึ่งสองสามเขาเปิดวันอาทิตย์ถึงวันพุธ
วันพุธถึงวันอาทิตย์
วันพุธถึงวันอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็น
อ้าวแล้วจันทร์อังคารอ่ะ
เขาปิด ทำการดูแลสัตว์ดูแลอุปกรณ์
เพราะว่าที่นี่มีสัตว์เยอะมากตรงนี้นกกระจอกเทศด้วย
ยังไงก็ขอตัวไปรับประทานอาหารกันก่อนเนาะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์มาให้ยาได้เนาะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เสียงดัง
อุ้ยนิ้วพองนิ้วพอง อุ้ยนิ้วแตกนิ้วแตกเลย
เจ็บไหม
ผลเชือกเหรอ